ตู้ตะเลิดตัวนอกตีน
เองวิ่งไปซื้อนั่นได้ไง
สวัสดีครับ
ซื้อฮาลาลิ
นี่ก็พามาอยู่กับทีมงานนะครับ รถดั้มซิ่งดินระเบิด อันนี้อยู่กับสาขา 1 นะครับ สาขา 2 อยู่ที่โซนประโคนชัย อันนี้มาโซนบ้านกรวด
เป็ด เป็ด ปอยเป็ด ปอยเป็ด
อันนี้อยู่กับอาจารย์ชาย อาจารย์ชาย ฉายา
บ้านนา
อยู่กับชาย ชาย 320 เบาหวานนะ <laughs> โอ้ ชาย 400 แล้วนี่ โอ้ ชาย 400 น้ำตาลน่ะ เบาหวาน 400 นี่ดูครับ นี่ผมจะร่วงแล้วนี่
ไม่ มันไปแล้วนี่
เออ นี่
โอ้ ลูกพี่ไก่เดาแต่มามีเอ็มไก่โอ้ยจัดมาเอาจะนะ
อันนี้ทีมงานอะไร ทีมงานคนรวย นี่เขาบอกว่าเขาไม่ค่อยเดือดร้อน <laughs> ทีมงานคนรวย
รวยกว่าเสี่ยศูนย์เถอะ
เออ เขาวิ่งงานกันเป็นอาทิตย์เนี่ย เพิ่งออกมาเนี่ย ออกมาได้กี่วันเนี่ย
2 วันนี่แหละ
2 วัน
ไอ้ว่าจะไปโคกใหญ่ เขาก็โทรสกัดว่าไม่ต้องไปดอก
ไอ้เขาไปวิ่งกันรึมๆ ไอ้เขาโทรลีลากันแหละ แม่นี่กลับบ้านเฉยเลย ไอ้รถออกมาแล้วขับกลับบ้าน
เอา ตอนเขาบอกว่าไม่ต้องมาดอก งานไม่ค่อยมีก็ว่า วนรถกลับบ้านไฟชีนั่นแหละ ชิว
อันนี้อยู่ทีมนี้วิ่งได้วันละกี่เที่ยวนี่
ได้ เมื่อวานมันก็จะได้เป็นร้อยนั่นแหละ แต่รถมันติด
สามเที่ยว
นั่นแหละ
แต่ละคันนะเฉลี่ยดิ ได้
ก็คนละ 19 เที่ยว
19 เที่ยว ตาย
ไม่ตายดอก
ตายเลยเนี่ย ทีมหนึ่งเนี่ย หัวหน้าเนี่ย คุยกับหัวหน้าหน่อย นี่
สายไม่แตก
<laughs> นี่หัวหน้า นี่
ไม่เตะ งานดีลูกพี่ดัง
เออ
ดังลูกพี่ด่า งานไม่เดิน เดินด่าแต่ลูกน้อง
เล็บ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  เออ
เออ อะไรลูกพี่
อ่ะ
อันนี้เป็นไง คำสุภาษิตบ่
สุภาษิต
เอ้ย
สุภาษิต
ทีมสองเขาวิ่ง 35 เที่ยวนะ เมื่อวานนะ
โอ้ ให้เขาได้ไปเถอะ
อันนี้อะไรมา 19 เที่ยว กำ ไม่ไหวแล้ว นี่ครับ กับข้าว กับข้าวทีมงานหนึ่ง เกิดปัญหาใหญ่แล้วทีมนู้นเขาได้35เรา19ปัญหาใหญ่แน่นอน มันใหญ่มาก <laughs> ต้องรีบแก้ปัญหาด่วน <laughs>
หายแล้ว
จะมาเรื่อยอะไรเขาไอ้
อย่าแพ้เขานะ
แต่ละนาทีมีค่าว่างั้น
ข้าวครับ สายจอยครับ
โอ
วัน้นี้กับข้าวอร่อยมากเลย
สมัยรถโคจะใช้ละตรังนู้เถอะแก
เอ๊สายแบกมวยท่านนเนี่ยดอกนายูหรอ
โอ้ บนแต่เมกุเจฮะโมบ่เมนสได้วันดอกเถอะพี่
เออ
ยิงเนี่ย
โอเคใหญ่มากครับ
เอา
นี่แหละงานจะได้งอกไป้เรื่อย
มาพี่น้องเอ ย
ดูครับ
เจ็บหลายเจ็บหลาย
โอ้เถอะแกโหบาย
บาท
ครับ
สุดท้ายไม่ได้มาทำงานหรอกครับนี่มาปิกนิก
โอ้จะน้องหายตี
ดู
โอ้เมนสเราเถอะ
ดูกับข้าว มีกี่อย่างเนี่ย
อาหารอาจารย์ชายสะเดา
ไก่ทอดปลาทอดโอ้มีต้ม
หากินครับกินข้าวไหม
โอ้ กินดีอยู่ดีแท้ทีมนี้นี่
กินข้าวไหมลูก
โอ้ทีมงานคนรวยเนาะ
ทีมงานชาเย็นนี่
กินข้าวไหม ข้าวไหม
เอา
มากินข้าวกับจอยมา มาเร็ว
เฮ้ยเจ้าแกใหญ่มานี่ ไอ้หมูเด้ง <laughs> เฮ้ยกินข้าวไหม กินข้าวกินข้าว เฮ้
มาตะเกะกินข้าวตะเกะ
โอ้เจ้าแกอิ่มทิพย์
ทิพ
อันนี้อยู่
ให้ได้ 100 เที่ยวเด้อ วิ่งให้ได้100 เที่ยวเด้อ เดี๋ยวเท่าแกม
ทีมนี้อยู่6 คน
อย่าเลย100 เที่ยวนะ100 เที่ยวจอดนะ อย่าแพ้เขานะ
พอแล้วอะไรมากมาย
ห้ามต่ำกว่า100อ่ะ
รับรองสบาย
ไอ้นู้นงานเขา5 เที่ยวตรงนู้น5ตรงนู้น10เขา มาบวกลบคูณหารได้คนละ35 เที่ยว
ปากโบเนาะ
ปากโบระเอ๋ วิ่งพาชีนู่นนะ
ปากโบปิดไม่นะ
วันนี้จะเสร็จนู่นก็จะเข้าไปหัวเสือ จะย้ายแล้วเห็นเอาเทรลเลอร์ไป standby แล้ว
ทำเลย
เก็บงานแล้วเก็บงานตรงนั้น10 กว่าเที่ยว 10-20 เที่ยวแล้วก็ไปหัวเสือ ต้องไปจองหัวเสือไว้ก่อน
ไปวิ่งคนละเที่ยวสองเที่ยวให้เขาเห็นรถก่อน เดี๋ยวงานก็มาเอง เหมือนนั่นนะเหมือนเขาโชว์งูเหลือมนะ เขาโชว์งูเหลือมเขาไปตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวคนก็มาเย็นๆ
ขายยาเหรอ
ขายยา ขายยา ไปตั้งจอหนังไว้ก่อน เดี๋ยวลูกค้าก็มา วิธีทุกวันนี้ขายดินต้องแบบนั้นแหละ
ทีมงานគេមកក្រាំងនៅចាំការនេះឡើង បើតែឃើញឯងមុនឡើងយាយទូរត់ទូល្មត់
ម៉ត់បើជារឿង
ម៉ត់អុយ រួតឆ្វែលឡើង ជួយតែរួតឆ្វែលការឡា ណែណែ នោះគេโทรมาសុំเด้อ โอ้ย
ให้ทำไมงาน
គេថា ហ៎ បើអូយ ทีมงานมาបានអុយចុះ
คิดว่าเขาลงแล้ว
อันนี้หน้าดินสวยมากเลยตรงนี้ โอ้
เขาเอาแก้วสนามลง
ตรงนี้เนินเลยนี่ ตรงนี้เนิน หน้าฝนก็วิ่งได้นี่เนาะ
ยังไม่ได้ลง
ตรงนี้หน้าฝนก็วิ่งได้นี่
ได้ สบายเลย
ทรายเนาะ เราแบะหน้าแบะในไหน
หน้าแล้งก็วิ่งได้ หน้าฝนก็วิ่งได้ หน้าหนาวยังวิ่งได้เลย
เอาหินคลุกมาทำทางก่อน ทางไว้เลย
แล้วเอาแอร์ขวัญมาลงเลย
หรือจะเอารถบดมาบด
เดี๋ยวมิกคอนกรีตไว้รอเลย
ลูกรังเราก็มีเนาะ ไม่มีแต่รถเกรดนี่แหละ เดี๋ยวต้องไปซื้อก่อน
บ่อ 100 ไร่ บ่อ 100 ไร่
นี่อยู่กับจารย์จักร จารย์จักรนี่ โอ้ย ทำโควต้าไม่ได้เลยนี่ ไม่ถึง 100 เที่ยวเลย
เกิดพอโอบหน่อย เอ๊ะ มันยากเด้ ลูกเนาะ นี่ดาวเรียบร้อย ดาวที่เริ่มดาวเลย
นี่แหละ
สำคัญนะ มันจ้องเซนเซนโอ้
ដាក់ខុសระเบิดเนื้ออ่ะ
แม่น เฮ้ย เดี๋ยวเจ็ดนะเนาะ
แน่ ไอ้ช่างบี้อะใส่ผิดอ่ะ
ใส่ผิด
ใส่ไอ้สายตัวนี้แหละผิด
ត្រូវដើរវល់ងាយ ឃើញវិញ ឃើញតែระเบิด
สายមួយនេះ
สายบี้ถอดอันเดียวใส่สลับ
สลับข้าง แต่นี่หัวเดียวกัน มันไม่ใช่หัวคัปเปอร์
เดินไปไม่ถึงขวดนะ ตัวเดินระเบิดเลยตึม
เอ๊ะ กูหนัก
หมดไป 30,000 นู่น
ยี่เจียงบีนู่นด่าเขาไม่เลย
ใส่สลับสาย กลับ
หัว
เตะ ใส่ ใส่มันแบบหน้าเลย
ด่าเป็นอะไร เข้าใจ อันนี้สายอันเดียวกัน หัวเหมือนกัน ใส่ได้ด้วยกัน ไม่มีคัปเปอร์ ไม่มีตัวย้อน
จุดเดียวเนาะ จุดเดียวเนาะ
จุดเดียวเลย
มืดแล้ว
ตอนถอดตัดครึ่ง ตอนใส่เส้นเดียว <laughs> เอามัน แน่นอน สมองระดับอัจฉริยะ
ต้องดูให้ดี ถ้าใส่เนี่ย ปะระเบิดเหมือนไอ้ตัวนั้นเสร็จเลย
ยาวตัดสั้นต่อไม่พอซื้อ
สายแตกตัวเดียวหมดไป 30,000 ตัวเดินลูกหนึ่ง
ใช้บานสะเดาเฮ้ย
เออมเลยอ่ะ
อร่อยฮะ
พอไหมไม่พอขึ้นให้
อันนี้ปีใหม่ครับเพิ่งมาครับอาจารย์ชายเขารวมทีมกันเป็นอาทิตย์นี่เพิ่งมาได้2 วัน นี่ คนรวยเนาะเขาทำงานไม่รีบ
หนูทีมงานนู้นเป็นแค่หนูทีมงานเนี่ยจะได้ไหน
นี่
ต้องพูดไปเลย
เนี่ยดูครับ
นี่มันก็จะชอบแจ้ตู่
พูดได้จองพูดได้
มันมาเถอะ
เออ
มันน้อยเพราะแม่โค้งเนี่ยนะจีรถตัวหลังตลาดโซ่เดินมันชบใจ จอก็นู้นจันใหญ่ล้างรถมาด้วยกันใหญ่
น่ะตัวเองไม่แซ่บจิบหรอ มากินได้ ไม่หิวข้าวเนี่ย โอ้ไม่สนโลกเลย
ไม่สนโลกไอ้นั่น
พระเอกพระเอก
เธอเอลตัวเด็กนี่เด็กนู่นในชนะปลา
ว่าไม่เอาไปจอดร่มนู่นซีใบต้นนู่นร่มนู่นเจียอะไรนู่น ฮะ เออจัง โอ้ไปต้นนู่นน่ะร่มดีนู่นน่ะ
รถรัง
เอาสร้างเลย
แต่บ้านรถไม่ปังเจิง ยังเจริญรับ
สร้างวิโนตะเวีย
แต่เวีย
ยิงหนู
อร่อยแซ่บ
ลุกขึ้น
นี่ใครต้องการหน้าดินนะครับอยู่โซน บ้านโคกใหญ่ โนนเจริญ บ้านกรวด นี่ปีนี้ก็ ขยับขยายฐานนะครับมา ข้ามฟากมา บ้านกรวด นี่ มาถิ่นของอะไร ของหัวหน้าอาจารย์ชาย นี่ครับ <laughs> นี่เราขยับมาครับขยับมาปีนี้ถือว่าขยับมาบ้านกรวด
ปีหน้าเราขยับลงปอยเป็ด
<laughs> เนี่ยเดี๋ยวจะไปดูงานปอยเป็ดก่อน เดี๋ยวเราจะขยับไปที่ปอยเป็ด
วันที่27นี่ก็ต้องจอกแม่ติด
เออ
มืองานเลย
<laughs>
ดาราเขมร
ดาราเขมร
ป้ามานายโค้งแต่แท้นะ
เออ
เราไปไง
หน้าดินสวยเลยครับนี่ใครที่หานะครับนี่บ้านอะไรถนนน้อยตรงนี้ก็วิ่งเข้าได้เลยนี่ใกล้ๆเลยนี่ ฮะ อันนี้บ้านอะไรนะเนี่ยเตร
หน่วย10 กว่ากิโลนึง
อันนี้บ้านตะปัง บ้านตะปัง
อ๋อเออตะปางเลยนะ
ตะปางได้อยู่
เออ เอาฝากด้วยนะครับ ทีมงานนะครับ นี่ รถดั้มซิ่งดินระเบิดครับ ก็ เราขยับมาในโซนบ้านกรวดนะครับ ใครที่หาดินหรือว่าอยากจะถมเป็นไร่เป็นไรก็โทรติดต่อได้นะครับ สวัสดีครับ